ไทยแล้วพูดภาษาญี่ปุ่น อ๋อนี่มันชวนนะพูดนะ สุดยอดเลย
เรื่องก็มีอยู่เท่านี้
ใช่
ข้าพเจ้านรสิงห์หน้าปาน สายเลือด ขององค์พระบิดาสุรศรี
พยาค่ะ
แห่งศิลานคร ในตอนนี้เราได้มาปกครองแผ่นดินเวียงฟ้า ซึ่งเป็นของขวัญที่พระบิดาได้มอบให้กับเรานรสิงห์หน้าปานเมื่อครั้งที่ยังเยาว์พระชนสา และที่มากไปกว่านั้น ทั่วทั้ง12 ปันนา ต่างย่อมประจักษ์ในฝีมือของเรานรสิงห์หน้าปาน เป็นความจริงหรือเปล่าวะ อาทิน
ใครคืออาทินฝ่าบาท
ก็เองไง
หม่อมฉันเนี่ยนะอาทิน
นายอาทิน
นายอาทิน
ทำไมเราไม่เคยดูหรือไงกำลังดังเลยตอนนี้เนี่ย
ก็รู้ว่าไม่คิดว่าเบ้าหน้าเราจะมาเหมาะกับเขาหรือเปล่าไง
อย่าไปสนใจเรื่องเบ้าหน้าเอาชื่ออย่างเดียวพอ
อันนี้เป็นชื่อเรานะเป็นความจริงทุกประการพี่ค่ะไอ้เรื่องฝีมือเพลงดาบเพลงทวนเนี่ยนะพระองค์ท่านเนี่ยเก่งกล้ามากมิหนำซ้ำพระองค์ท่านเนี่ยหน้าตาอ่อนเยาว์ดูกระปี้กระเป๋าแข็งแรงเนี่ยมีเคล็ดลับอะไรดูแลตัวเองไหมมีไหม
ต้องดูแลสุขภาพกันบ้าง
อะไรอะพี่ค่ะ
อ้าวก็มีนี่ไง สมุนไพรไบโอแรก
สมุนไพรไบโอแลก
ใช่เดี๋ยวนี้คุณเป็นโรคประจำตัว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฝากบาทแป๊บหนึ่งมึงจะยักหน้าอะไรหนักหนาไอ้อ้วน กูเพิ่งจะมีงานวันนี้มึงไม่กะให้กูกินอย่างอื่นให้กูแดกข้าวเกรียบอย่างเดียวไง
แต่น้องเข้ามาขายเขาก็หาลูกค้าไปเรื่อย
หาลูกค้าไปเรื่อยเอาห่อเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
30
30แล้วถือมากี่ห่อ
3 ห่อ
กูปวดหัวเลยว่ะ มึงขายไอ้เบลไปยัง
คนละคนกัน
คนละคนกันด้วย เอาห่อเท่าไหร่30แล้ว3ห่อ
ก็3 ห่อก็100
เดี๋ยวงง
พิเศษให้พี่เขาพิเศษให้พี่เขาไป
ก็คือห่อละ30แต่ว่า3ห่อ100
เออ
กูจะซื้อกี่ห่อดีวะเนี่ย ไอ้เบลมึงมาซื้อมาดิ
โลมึงซื้อมันเท่าไหร่อ่ะ
ก็มันบอกมันห่อละ30แต่ถ้าเกิดซื้อ3ห่อเนี่ย100
อ่ะแล้วมึงจะเอากี่ห่อ
นั่นน่ะสิ
เมื่อกี้กูถามมาแล้ว3 ห่อ 100กูเอาห่อเดียว30มันบอกห่อเดียวไม่มีมี3 ห่อ ไอ้เด็กเหี้ย
มาช่วยหนู100เลยนะ
100ไปให้น้องเข้าไป
ไป อ้าวมึงถามกูไปไหน ก็ไปขายคนอื่นไงไป100 อ่ะมา
เอาตังค์ไปนู่นแล้วก็ไปขายคนอื่นต่อ
ไปขายคนอื่นไป
แล้วเขาเก็บน้องมาทำไม ก็บอกให้ไปขายคนอื่นต่อ
อ่ะเอาไปขายคนอื่น มึงโชคดีที่หัวหน้ากูพูดแบบนี้ เสียแม่งซะ100กู
แสดงว่าต้องไปทำอะไรไม่ดีไว้ที่ญี่ปุ่นแน่
ไม่ได้ทำอะไร เป็นความจริงแหละพระองค์ท่านน่ะหนังเหนียวคอแทงฟันแทงไม่เข้า
มีหัวมุมเมืองใดบ้างหรือเปล่าที่ไม่ยอมส่งเครื่องราชบรรณาการให้กับเรานรสิงห์หน้าปาน
ตอนนี้ครบมาแล้วฝ่าบาทยังเหลือหัวเมืองเล็กๆน้อยๆที่ยังไม่ถึงกำหนดตรงเวลาพะยะค่ะ
ถ้าหัวเมืองใดคิดแข็งข้อให้บอกเราทันทีหรือเปล่า
พะยะค่ะ
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดนี้สุพระราชสารจากศิรานครมาถึงแล้ว พบกับน้องเทย่าอยู่ยั่งยืน
หนูนั่นแหละค่ะที่จะบอกเมื่อกี้นี้คือหนูนี่เอง หนูเองเป็นนางข้าหลวงของพระองค์สุรศรีได้รับคำสั่งให้นำสุพระราชสารมาส่งให้ถึงมือพระองค์นรสิงห์หน้าปาน มายืนรอตั้งนานแล้วป่านนี้ไม่เห็นมีใครออกมาต้อนรับเลยสงสัยต้องลองเรียกซะหน่อย
มีอะไรอะทิน
มีคนมาร้องเรียกฝ่าบาท
มีคนมาร้องเรียกแต่เรายังไม่ได้ยินเลย
เชื่อหม่อมฉันแต่อย่าเถียงดิมีคนมา
แน่ใจหรือเปล่า
แน่ใจเรื่องนี้หม่อมฉันเคยเล่น
ออกไปดูสิ
เหมือนยังไม่ได้ออกเสียงเลยอ่ะ
พะยะค่ะเดี๋ยวเอาไปดู
ทำไมมีคนขานรับอ่ะ
ทางไหนเนี่ย
อุ้ยตายแล้ว
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
อุ้ยตาย
ถ้าร้านสะใดเดินไปซอยนู้นเลยครับ มาทำผมหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่ค่ะทำไมจะต้องทำผมล่ะคะ
อ๋อเห็นแฟชั่นมาเลยเป็นใครมาจากไหนครับ
อ๋อเป็นนางข้าหลวงค่ะ
เป็นนางข้าหลวง
ของพระองค์ท่านสุรศรี
ครับ
ได้รับคำสั่งให้นำสุพระราชสารมาส่งให้มือถึงมือพระองค์นรสิงห์หน้าปานค่ะ
สุดยอดนะครับแต่ก่อนที่จะนำสารขึ้นไปทูลถวายเนี่ยผมต้องรบกวนถามชื่อคุณก่อนครับคุณชื่ออะไรครับ
อ๋อต้องบอกชื่อด้วยเหรอคะ
ต้องบอกครับจะเข้าออกไงก็ต้องบอกครับ
พี่มีชื่ออะไรอะคะ
พี่ชื่อ อาทินครับ
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงครับผม
บ้า
เป็นชื่อพระราชทานครับ
ไม่ใช่
ใช่ครับ
พี่อะใช่แต่หนูเนี่ยหนูจะบอกชื่อไง
แล้วชื่ออะไรครับ
หนูเองมีชื่อว่าหมอเจน
ฝ่าบาท
ว่ายังไง
มีอะไร
หม่อมฉันขอลาออกจากเป็นอาทินได้ไหม
ถ้าฉะนั้น
ไม่ได้ทำไมเรา
ไม่อยากคู่กับหมอเจน
ฉันมีหลักฐานฟ้องหย่าคุณนะคุณจะเอายังไง
ครับผมเราอย่างนี้ผมก็ไม่อยู่ด้วยแล้วครับ เพราะผมทำใจไม่ได้ไปแย่งเมียพ่อครับ เข้าไปแล้วครับเชิญครับด้านไหนครับ เชิญไหมจะเข้าไหมครับ
เข้าค่ะแต่เดี๋ยวก่อนค่ะคุณคะ
ครับ อะไรอีกอะ
ยังไม่ได้ถามเลย
ทำไมอะ
พี่ อันเนี้ยหนูจริงจังนะเมื่อกี้หนูพูดเล่น อันนี้หนูจริงจังว่าหนูอยากจะรู้เขาลือกันมาแบบหนาหูมากเลย
ทำไม
พระองค์นรสิงห์หน้าปานอะพระองค์ท่านดุมากๆเลยพี่ จริงปะ ฮะ บอกมาสิ
จริงครับ
พระองค์ท่านดุจริงๆด้วย
กินปากมึงจริงๆครับ
มันเป็นยังไงล่ะ
โอ้โหแสบยันญี่ปุ่น
เหม็นจะลงใช่ไหม
เชิญข้างใน
เนี่ย
มาแล้วฝ่าบาทอยู่ทางด้านซ้ายมือพะยะค่ะ
ใครกัน
คือว่า
ราชทูต
หม่อมฉันถวายบังคมด้วยไหมคะ
เจริญสุขเถอะ
ใจ
เจ้ามีชื่อว่าอะไรกัน
พูดเบาๆพูดเบาๆก็ได้
มีชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรอะเนี่ย
เราถามว่าชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ก็บอกเขาไม่ได้ชื่ออะไรชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่ออีเจน
หมอ
หมอเจน
มาเข้าเป้าเรา มีจุดประสงค์อะไรกัน
มาทำอะไร
บอกเรามาเดี๋ยวนี้
ผมจะไม่รู้
บัดซบไม่บอกอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ย
อันนี้เรียกว่าอะไรวะ
สาร
สาร
นี่คือสุพระราชสารตรา
ไปค่ะ
จากองค์พระราชบิดาสุรศรีใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
อ่ะ
แค่นี้ก็พูดไม่ได้ ถ้าเช่นนั้น เรานรสิงห์จะขออ่านสุพระราชสารตราณบัดนี้
และแล้วองค์ราชบุตรนรสิงห์หน้าปานก็รู้เนื้อความ ภายในสารฉบับนี้
เมื่อที่สาร
เทย่า
อ่านจบ แล้ว เคารพพระบิดา
ขอบคุณพี่สาวค่ะ
ทุกอย่างได้เกิดปัญหา เราหลับตา มองเห็น ในราชสาร นั้นบอก ให้พระเลิกออกสงคราม ให้เลิกรบ ในสนาม ให้เลิกตามฆ่าเข็น จงเลิกเป็นสิ่ง ปราบ จงล้างบาปให้บิดา ให้ห่มผ้า กาสา ดังพระบิดา เอ่ยเน้น วันพรุ่งนี้3 โมงเช้า ทุกคนจงเข้า ขบวนแห่
พะยะค่ะ
เพคะ
จงบอกกล่าว ข่าวกระแส ให้พ่อแม่ ได้เห็น พระจะโกนหัว โกนหนวด จะขอ บวชเป็นพระ จะขอบวช เป็นสมณะ จะขอละ ขอเว้น จะห่างผู้หญิง จะทิ้งแผ่นดิน ไปถือศีล บำเพ็ญ อย่าลืมรุ่นเปล่า
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำจากนี้ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามเดชราบหรือลูกท่าเรือ ไร่รำเสมอมอญให้กับพี่น้องได้ชมกันด้านหน้าเวที การฝึกสอนไม่ว่าจะเป็นการรำหรือการร้องก็จากพ่อครูมนรักเด็กราบและแม่ครูดวงแก้ว วันพรุ่งนี้เช้า3 โมง องค์ราชบุตรนรสิงห์หน้าปาน พระองค์จะต้องเสด็จออกบวชเป็นพระราชกุศล ให้กับ พระองค์ท่านสุรศรีราชาผู้เป็นพระบิดา เหตุการณ์ในท้องเรื่องหัวใจศิรา จะเป็นไปอย่างไรนะครับ สำหรับคืนนี้เป็นคืนแรกครับที่วัดโบสถ์หลวงพ่อโต ตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุม ศรรามยังแสดงพรุ่งนี้อีกหนึ่งคืนครับพี่น้อง เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
ใช่